ก็ยังไม่ได้ไปรับมาทำไมอ่ะ
เออ
มีปัญหาอะไรอ่ะ
เขาบอกของฟรี
มีปัญหามา
หายก็ไม่รับ
มาชลบุรี
อ่า
เขาบอก
มีปัญหาก็มาชลบุรี
เขาบอกของฟรีดีกว่าดิ
มาปัญหามีชลบุรี
ไอ ตัว ทลายภพมันติดแค่กำจัดอย่างเดียวใช่ไหม ไอ้หญ้าปานสามอะไรพวกนั้นไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติดติดแค่กำจัดอย่างเดียว
ได้ได้เดี๋ยวให้ผม
ต้องกดมอไหมวะเนี่ย
อ้าวไม่กดหม้อจะเล่นยังไงล่ะครับคุณศิวพาส
โคตรอาวุธ
ไม่กดก็ได้
โอ้ย
ไม่กดหม้ออย่ากดเช็คช็อกเลยเสียดาย
ครับ เออ
เออก็ไม่กดนะ
ไม่รู้
ไม่กดหม้ออย่ากดช็อกเลยเสียดาย
ไม่รู้เขาเล่นเกมเป็นไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาเล่นเกมเป็นไหม
ก็ไม่กดนะช็อกอ่ะ
เอาที่สบายใจครับ
เล่นเกมเป็น
กูก็เหนื่อยใจกับทีมงานกูชิบหายเลย
อย่าเล่นเกม
เดี๋ยวใส่สร้อย20 ปีลงด้วยไง
เอาที่สบายใจอะครับ
ไม่แต่ปานมันออกไงได้เลือดด้วย
เออ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เอาที่สบายใจ
อย่าไรเดี๋ยวจะประใจ
เออ
ใครเตือนไม่ได้
ขี้เกียจพูดแล้ว เอาที่สบายใจเลย
เออ
เอาที่ชอบที่ชอบอะครับ
แต่ว่า พูดแล้วไม่รู้เรื่องก็ช่างมันปล่อยมันไป ผมมีเรื่องกับพี่เต้ผมนะเดี๋ยวนิว
เออ
คุณมีปัญหาอะไรคุณอนุคุณจิตภาพ คุณกล้ามีปัญหากับพี่อนุกรผมเหรอ
โอ้ย
โอ้เลือด19เลยว่ะ
ไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ไปก่อนเลยได้กูโดนอีกแล้วใช่ไหม
ไม่พี่นิกเหมือนไม่ใช่เหมือนอาวุธ160เหรอ ไหนอ่ะ ไหนไอ้นูตึงๆนี่จัดการมันเนี่ย
โอ้ยโดนฮันคู
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตีมือไม่ได้ เนี่ยไม่ยอม skill ให้ว่า skill ให้
เฮ้ยลำโพงมันตีปั้นอยู่นะปั้นเราอ่ะ
หาดีเลยวะ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ฝั่งเราอ่ะ
เล่นไม่ได้ดีเลย เดี๋ยว ดีเลยไม่ยอม skill ให้อะไรวะ เฮ้ย
นี่นะผลของการเล่นลานอะ
เดี๋ยว โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแบบหนุ่ยเข้า
โดนลดเลือด
นอกไหนเพื่อ
นอกก็ได้นอกก่อน
ตีไม่ยอมตีให้
ออกมา
ล่วงไปดิ
วิน
โอ้โหลอยแค่ตัวเดียว ยืนเป็นฝูงเลย
ไอ้เหี้ยยิงนินไม่โดนว่ะ
ยิงอะไรไม่โดนนะ
นิน
ยิงเปลี่ยนย้ายวิ่งยัง ย้ายไม่ได้
ยัง
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะทำไมไม่เจอเพื่อนเลยวะ
อยู่นี่แหละอยู่ในใจเสมอแหละเป้ผมก็อยู่ข้างๆนี่แหละ ข้างนอกเนี่ย โอ้โห
โอเค
ตายเพิ่งเกิด
โอ้โหนะ โดนทันไล่ไล่ตูดไป เราโฟกัสอีกตัวมันโฟกัสเรา
มันวิ่งมาอย่างแบบ มันวิ่งมาเป็นโผงไง
ไปออกไปหามัน
โอ้
ลวงมา
ลำโพงไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะมันจะเยอะไปไหน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
สกิดได้แค่ตัวส
เอาดิเอาดิ
แก้แล้ว
กิดได้แค่ตัว
อือหือ ไม่ทันว่ะ
แก้ให้ก็ยังไม่ทันนะ
ไม่ผมแก้ไปรอบนึงแล้วเมื่อกี้
เกิดไหมมีใครเกิดไหมมีใครเกิดไหม ขวานะ
นะ
ขวาขวา
ผม
มา
ขวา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 
ไปไปไป
เดียวเดียวขวานั่นแหละ
ขวาอีก
เอ้ยติด 12
ขวาอะไรขวาอะไรขวาอะไร
ตีไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว
วอดก้าเนี่ย แต่นินเยอะนินเยอะก็ไม่ดีนะผมว่าเกิดในดันไปไหม
บินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้ว บินไปแล้วบินไปแล้ว โอ้ยติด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 แบบไม่เกาะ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 บัฟ
ลูกแก้วหมดว่ะ
นะล่วงดีไอ แดงหมดแล้ว
ไอสัตว์30,000ตีไม่ทัน เกิดหมอแล้ว
มันจะไปไหนโอ้โหเหี้ยโดน 50,000เลย
เอาหมอหน่อยเอาหมอ
โนตอก
ปานเต็ม
โอ้ยอะไรที่เจาะน้ำแข็ง
เอาเน็กเอา
ล่วงไปเด
สวย เอาดิเอาดิสวยสวย
ล่วงไปเด
เอา
วิ่งไปไหนแล้ว
ล่วง มาลำโพงลำโพง
วิ่งไปไหนแล้ว
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
ล่วงไปเด เอ้ยสลับคุ้มกันสลับคุ้มกัน
ลูกแก้วหมดวะ
thank you thank you thank you ไป
ไม่มีลูกแก้วแล้วไม่มีวิ่งไวแล้วกดใช้ไปแล้ว
ล่วงไปเด ล่วงไปเด
อุ้ยเน็กยืนนานจังวะ
ล่วงไปเดโอ้โห อะไรวะ แต่ก่อน
เน็กบอกบอยไม่น่าทักเลย
การไอ้ damage สุดท้ายอ่ะมันไม่ไอ้นี่ไง
ไอ้บอยทักปุ๊บล่วงปั๊บ
โอ้โหโดนลำโพงไหมลำโพงแม่งหลบดีจังวะ
สมควรล่วงแล้วแหละแม่งมันนานจน
ล่วงไป ล่วงไป ล่วงไปเอ้ย
ของมัน
ล่วงไป เอ้
ของมันไม่มีเรื่อง
ยนอโดนหันเลยเอ้
อยู่ไหน
เจ้า
ยเนาะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนในบ้านนะ
มาน้อย หน้าบ้าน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 เจ้ามาน้อยเข้าบ้านแล้ว
โอเคเราเกิดในบ้านทางนั้น
ไอ้สัตว์พอพิษหายเลยแม่ง หลับไม่พัก
ลำโพงลำโพงลำโพงโอ้ยเนาะติด 12
เดี๋ยวเกิดใหม่เดี๋ยวเกิดใหม่
เฮ้ยคุณทำตัวคุณเอง
ฮนูฮนูสวยสวย ดันดันดัน ตามอยู่เป้ตามอยู่เอาพิษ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 
สอง
ไม่มีแก้วหมด
สวย เอา ไม่รู้แล้ว
สองสี่หก
ตัวไหนได้ก็เอาตอนเนี้ย
เนาะ
กูจะดูดลูกแก้วยังดูดไม่ได้เลย
โอ้โหแต่ก่อน สะกิดไปแล้วนะ ไป
ไปไหนล่ะ
ไอ้บอยโดนล่วง
อ๋อ ไหนวะ
แต่เราไม่เอาปั้นมันเนาะ อืม
เอาที่เอาได้
แม่ทัพบอกแม่ทัพบอกแม่ทัพบอก แม่ทัพบอกแม่ทัพลวกไปดิว้าตีเป็นบล็อกไอ้เหี้ยเอ้ยด่า อะไรวะ
เปิดล็อกล็อกล็อก
เฮ้ย
วันนี้ดูดลูก
ไม่บนได้บนตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ล็อกเลยล็อกเลย โอ้ย
อนุมะ จิ้มไปแตกไป บินวัดก้าลวก เฮียลวก
ไอ้พรุ่งนี้มียังกวาง
เฮียลวกเอาลวก ลวกไปดิลวกไปดิเอาลวกไปดิ
แกแล้วเนี่ยแกแล้วแกแล้วแกแล้ว
ไม่ไม่ขวาไม่ไม่ขวา
เอาแล้ว
เอาเอาสวยสวย
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
ต่อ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 ตามแล้วตามแล้ว
เอ้ยปี 12ปี12อ่ะยังรอดยังรอด
เดี๋ยวผมยิงปั้นต่อผมยิงปั้นต่อเดี๋ยวขอปั้นให้แตกก่อน
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
นิดเดียวนิดเดียว
อืม
แตกแตกแตกปั้นแตก
ล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปดิล่วงไปดิเอา
เฮ้ย
บี
สวยสวย
มันอะไรอยู่คนเดียววะเนี่ย
กูทำไมถึกจังวะรอบนี้เดี๋ยว
สวยสวยสวย ไอ้เหี้ยมันตะมันเข้ามาหาผมแล้ว
กูทำไมถึกอยู่คนเดียววะ
สวยสวย
เฮ้ยมันอยู่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันนี่ดึงขาโคตรแข็งเลย
ไอ้แดงหมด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 
บ้าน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 
ไปหายหมด
ขาก็แข็ง
ปั้นปั้นมัน
หายหมด
ยาว
แตกแล้วนะไอ้ปั้นเราแตกแล้วนะเดี๋ยว ผมค้ำปั้นก่อน
เออตีไปเลย
จะยิงปั้นเอา
ทำแดงนะฮะ
ขาก็แข็งเลยวันนี้เขาบดยาวฟูเลยขาเขาแข็งเลยกระบี่ตัวเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยสวยสวย สวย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 
โอ้โหโดน
แก้พิษ
ตาย
ทำไมวะ
ไม่ทัน
ตายตาย
เออได้แค่ตัวเดียว
แก้พิษ
ได้ได้ได้
แก้พิษไม่ทัน
อืม อ่า
พีทให้แล้ว
กลับไปใหม่กลับไปทำแดงนะ
ทำต่อด้วย
ทำแดงอยู่ทำแดงอยู่
แก้พิษไม่ทัน
ห่าง 3,000ห่าง3,000ได้อยู่
มันแก้พิษทันแต่ไม่ตายนะ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนลำโพง
ไอสัตว์เอาจริงๆนะนินผมโดนเยอะมากอ่ะโดนลุมเยอะมากอ่ะนินผมอ่ะ
เออ
อืมเห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่เห็นสภาพอยู่
แม่งคือถ้าเห็นนินนี่คือตัวอื่นมันไม่ตีกันเลยอ่ะ
เอ้ยบังหน่อยบังหน่อยบังหน่อยเอาเอาสวยสวย เอาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
นี่เห็น
โอ้ยหัน มาถึงแม่งนินพิษโดนคูณเลย
โง่ยวะอย่าเพิ่งตายนะสลับคมปะ เออแต่ก่อนดีนะไม่ตายนะ นะ
มันตีผมวะโอ้ย 22,000
ดูว่ากลัวแดงแดงเลยที่ไม่ใส่คุม
แล้วเอามาพาดทำไมมันไม่ลงหมดวะ มันติดค้างอยู่มัน4,000
ไม่รู้
มาแล้วเป้มาแล้วเป้
พิษให้แล้วตีต่อด้วย
มาแล้วเป้มาแล้วเป้ มาแล้วเป้
ตามอยู่ตามอยู่ครับ
มาแล้วเป้
ตามมาแล้วครับแมวเป้าครับ
โอ้โหโดนหันวิ่งเข้ามาข้างหลังว่ะ
ไอ้เหี้ย ผมได้แมวเป้าตัวเดียวโอ้ทั้งโนทั้งฮัน
เฮ้ยผมก็เยอะอยู่นะ
ก็มาน้อยผมตีข้าง
อืม อืมโอ้โหเยอะว่ะ เยอะจัด
เยอะไม่กลัว
เล่นไก่
ผมไม่เยอะเฮ้ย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 
แม่งเอ้ยลูกแก้วหมดตีไป3 ทีแม่งหลบทั้ง 3 ทีว่ะตึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยวัดก้าหลุด
ตึงเลยหมายถึงหน้ากูเนี่ยตึงเลย
ไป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  เห็นไหม
มึงจะไปไหน้ไอ้เหี้ย
โอ ยบักถอยหลังอีกไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยบิน
จะไปไหน
จิ้มจ้ว
โอ้ยเกมไม่หาเอ้
แตะ ฟาดไปฟาดแม่ไปแล้ว
ย เกมหมา
แกไปแล้วฟาดไปฟาดไปฟาดไป ฟาดไปโอ้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายฟาดไปล่วงล่วงไป กูไล่แม่งหมดกูไล่แม่งหมดไอ้เชี่ยโดนแตก ทำไมมันอยู่คนเดียวเลยวะเอาเนี่ย
ผมก็มันอยู่ ผมก็พอได้มันกับเขาอยู่
เป็นไงบอยตายตายยากไหมบอย
เข้าบ้าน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 
เดี๋ยวเกิดในบ้านเดี๋ยวเกิดในบ้านเดี๋ยว
สวยสวยเฟิร์สสวย
ฟาดไป
สวยสวยเฟิร์สสวยยิงละยิงละสวย
ฟาดไป ฟาดไป
ไปไหนวะ ไปไหนวะ รับคาตีนะ
ฟาดไป
สวยสวย
มึงรับคาตีนกูนี่รับคาตีนกูนี่
เออโอ้โหโดนอะไร
รับคาตีนกูนี่
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
วะกินมะเขือลด damage
สวย
ต่อได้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 
พิษให้แล้วพิษให้แล้ว
ได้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 จังหวะนี้ได้
สหายหมดยังยังก่อนยังก่อน
ผมว่าผมยืนค้ำกับเฟิร์สอะ เข้าบ้านน่าจะไม่ได้ว่ะ
มาแล้วเป้มาแล้วเป้มาแล้วเป้มาแล้วโอ้โห ได้ตัวเดียวจะสหายก่อน
เออ
มาแล้ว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 เพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์
แดงจะหมดเลย
70,000อะ
มาแล้วมา
แดงแดงจะหมดละ
ตายแล้วไอ้
นั้นก็เล่นให้แดงหมดก็ไปกลับไปทำแดง
เหี้ยพอจะมาทีแม่งมาเต็ม
เออมาโคตรเยอะห้าตัวหกตัว ทำแดงทำแดงบ้านบ้านบ้าน
โอ้โหนะ
เดี๋ยวเกิดหมอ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 มาละเกิดหมอละดูหมอได้
ไหนวะ อืมอืมอืม
ผมไม่ทันนะ
พิษจนลูกแก้วหมดอ่ะ
มาแล้วมาแล้วหัวหัว มาครับมามาครับมาเอาซ้ำซ้ำโอเค
พลาดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
มา มามึงมามามึงมามึงมาเอา
เฮ้ยมันถมแล้ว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 
เอาเปิด
ไม่มีลูก
มันถมแล้วถมแล้ว
แก้วก็กูก็ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งตีหมอกู
ไม่มีลูกแก้วกูก็ไม่พิษอ่ะไอสัตว์
อย่าเพิ่งตีกู
มาแล้ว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 
กูจิ้มไปแม่งเลย
ไม่เพิ่งตีกู
มาแล้วมาแล้วสวยเฟิร์
เพิ่งตี
มันโถม
สสวย
กู
มามันโถมมามันโถมมาเดี๋ยวผมเกิดนอกแล้วเข้ามา
มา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 
เดี๋ยวผมเถิมนอกเข้ามาเกิดนอกโถมเข้ามา
มาดิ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 
ตรงปั้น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 พิษ สวยหมดหมดหมดออกมา
เฮ้ย
แล้วลอกสองพิษแล้ว
ออกไปไหนออกไปไหน
ซ้ำซ้ำซ้ำสวย
ตายไหมตายไหมวะ
ตายตายตาย
เดี๋ยวทำแดงกัน
ทำแดงไปทำแแดงไป
ไปทำแด งอ่ะ
เฮ้ยหมัดตึงว่ะ
กระบี่บินอมตะออกรัวๆเลยวะ
เกิดหมอแล้ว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 
เอาอะไรมาหมัดตึงว่าหมัดไม่มีหมัดติด
ไงรออยู่รออยู่
เออ
หมัดไม่มีหาอะไรเลยหมัดอะ
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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 ก็ล่วงมาแล้ว
เออ ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
ได้อยู่นะคะแนนใกล้เคียงอยู่นะ
ติดติดสิวะ
1,200 เอ้ 2,000
ถ้ายิงปั้นอ่ะได้เหรอ แต่ก็
มาแล้วมาแล้วมาขวามาขวา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โห
อ่ะล่วงไปดี
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตาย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 
กระบี่กระบี่เน็ก
ล่วงไปดี
สวย
เอาดิเน็กเน็กเอาดิ
เข้ามาน้อย
เน็กเอาดิ เน็กเอาดิเน็กเอาดิ
เอาเด
ไปดิ
เน็กเอาดิเน็กเอาดิ
เอาเดเอาเดเอาเด
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอา
โอ
เอา
้
ดิหลับคาตีนดิ
เดเอาเดตบตบมั่วตบมั่วตบมั่วหมดแหละตบมั่วหมดแหละเอา
ไอสัตว์เอ้ยออกมาติดบวก 12
เอาไปเราไปสวย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเอา
เอาเมตัวนี้
เดี๋ยวกู
ธนูตัวนี้
เดี๋ยวกูเอาเจ๊ปอยบอยก่อนดีกว่าไอ้กะทิขาวข้นเนี่ยกูจะเล่นในกะทิก่อน
ล่วงไป โอ้โหว่ะเอาว่ะ
ไปพร้อมบวก
อ่ะ ทีนี้มีวิ่งเร็วแล้วปะ
พร้อมบวก พร้อมบวกเลยพร้อมบวกเลย
พร้อมบวกแล้วพร้อมบวก
จังหวะนี้พร้อมบวก
แล้วเกิดปุ๊บบวกเลย
ไงตายไปแล้ว
เลย นินนินเข้าบ้านมา
โอ้เหี้ยเกิดมาโดน
มันเอาปั้นว่ะมันเอาปั้นมันว่ะ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะหลับคาตีนดีกว่ามั้ง
ไอ นินไป
ทำใจทำใจ
เฮ้ยเนี่ยของหวานของหวานของหวานพี่เน็กของหวานจัดให้หมดดิ
หลับคาตีนดีกว่ามั้ง
เฮ้ยของหวานพี่เน็กกินก่อนของกินให้มัน กินก่อนนี่
โอ้
โอ้
ยอะไรวะกำลังจะตีมันเข้ามาถอยหลัง อ่ะไม่ทัน
นี่ไงแม่เหรอ
บอกให้ตีกินก่อน
กูเอามึงก่อนก็ได้สัตว์
โอ้ แล้วก็หิวหมอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เยอะไปสัตว์เอ้ยโถมบ้านละเอ้ยโถมบ้านมันทีไหม
ไม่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 เล่นข้างนอกเลย
แล้วก็หิวหมอเกิน
แม่งบ้านโคตรเยอะเลย
ไม่ก็บีหิวหมอเกิน ผมบอกให้หันไปตีนี่อยู่ โน้ก็จบแล้วไม่ตายเลย
ตีเดี่ยวเดเน็ก
ปากหมูนี่แหละมันยืนล้มอยู่มันลืนยมอยู่
โอ
มันโดนลบ้แดง
ติดบวก12
แล้วมัน
อะไรเสร็จ
เซ็งอะติดบวก12ไอ้เหี้ยเอ้ย
เสร็จเดียว
มันแดงแล้วโถมบ้านไปแล้ว
เซฟ 3,000 ไม่เป็นไร
บัฟจะหมดละเหลือนาทีสุดท้ายละบัฟจะหมดละ
เออไปเข้าบ้าน
ในบ้านในบ้านในบ้านเรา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 
เข้าเกินในบ้านเลยแหละ มาโอ้ยโอ้โห เนาะอะไรวะ
มันจะไปไหนโนโฮ โนโฮจะไปไหน
เอานูก่อนดิเอานูก่อนดิเอานูก่อนดิฝั่งซ้ายอ่ะ
ฟาดไปเด้ ฟาดไปเด้
เอานูก่อน
เอ้ยแตกแตกโด นะ
เอานูก่อน
เอาว่าสกิล เนี่ยบัคธนูหมดก่อนตลอด เซ็งว่ะ
บอกมันดิ
เฮ้ย
จิ้มไป จิ้มไป30,000กว่าอ่ะ หมดพอดีไหมเนี่ยหมดพอดีไหมเนี่ย
เฮ้ย
ฟาด ฟาด
เฮ้ย
โอ้โห2-1เราก็ยังได้
ทำไม
เอาวะ เอ้ยแดงหมดอะไรหมดแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้ว จะได้ของครับ นี่สมัครแค่หมัดมีโอ้โหไม่หมัดมีมนทิน
ได้ที่สองว่ะ เหนื่อย
หมัดมีมนทินนะโอ้ยล็อกอยู่วันนี้อีกหมัดไม่ตั้งใจทำงานเลยว่ะวันนี้
ใช่ถ้ามันมีมนทินน่ะต่อยล่วงต่อยล่วงเลยเขาธนูอะไปเข้ามา
ต้องรู้สึกตัวแล้วนะ